สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้าน ผมวินิจ วงศ์สรรเสริญศิษยาภิบาลคริสตจักรอิมมานูเอลคณะแบปติสต์อยู่ที่ ประตูน้ำ เพชรบุรีซอยสิบสาม ก็ได้รับเกียรติจากรายการ Living Life ชีวิตที่เปี่ยมล้นนะฮะ เปี่ยมล้นด้วยพระคำ ใครที่ดูรายการนี้เนี่ยต้องมีพระคัมภีร์อยู่ในมือ และท่านเปิดตามไปฟังไปศึกษาพระคัมภีร์ไปด้วยกัน จะเห็นว่ามีพระพรใหญ่ยิ่ง วันนี้เรามาถึงหนังสือสองซามูเอล บทที่หก ข้อที่ สิบหกจนถึง ข้อที่ยี่สิบสาม ถ้าท่านมีพระคัมภีร์ไปนำมานะครับเดี๋ยวเจอกัน
สองซามูเอลบทที่หก ข้อสิบหกถึงยี่สิบสาม
ขณะเมื่อหีบของพระยาเวห์เข้ามาถึงเมืองดาวิด มีคลาราชธิดาของซาอูลก็มองออกที่ช่องหน้าต่าง เห็นพระราชาดาวิดทรงกระโดดและเต้นรำเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์นางก็ดูหมิ่นดาวิดในใจ พวกเขานำหีบของพระยาเวห์เข้ามาตั้งไว้ในที่กำหนด ตรงกลางเต็นท์ซึ่งดาวิดทรงตั้งไว้ และดาวิดก็ทรงถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัว และเครื่องสารติบูชาเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ และเมื่อดาวิดทรงเสร็จสิ้นการถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัว และเครื่องสารติบูชาแล้ว พระองค์ก็ทรงอวยพรประชาชนในพระนามของพระยาเวห์จอมทัพ และแจกขนมปังคนละแผ่น เนื้อคนละก้อน และขนมลูกเกดคนละแผ่นแก่ประชาชนทั้งปวง คือประชาชนอิสราเอลทั้งหมด ทั้งชายและหญิง แล้วประชาชนทั้งปวงต่างก็กลับไปยังบ้านของตน และดาวิดก็ทรงกลับไปอวยพรแก่ราชวงศ์ของพระองค์ แต่มีคาราชธิดาของซาอูลออกมาพบดาวิดและทูลว่า วันนี้พระราชาแห่งอิสราเอลได้เกียรติยศนักหนาทีเดียวนะเพคะ ทรงถอดฉลองพระองค์วันนี้ ต่อหน้าพวกสาวใช้ของเหล่าข้าราชการของฝ่าพระบาท อย่างกับไพร่คนหนึ่งแก้ผ้าไร้ยางอาย และดาวิดตรัสตอบมีคาว่า เป็นสิ่งที่ทำเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ผู้ทรงเลือกเราไว้แทนเสด็จพ่อของเจ้า และแทนราชวงศ์ทั้งสิ้นของพระองค์ เพื่อทรงแต่งตั้งให้เราเป็นผู้นำเหนือประชากรของพระยาเวห์เหนืออิสราเอล เราจึงเริงโลดเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ เราจะยอมถูกดูหมิ่นยิ่งกว่านี้และเราจะเป็นคนต่ำต้อยในสายตาเราแต่พวกสาวใช้ที่เจ้าพูดถึงนั้นสำหรับพวกเขาเราจะเป็นผู้ที่ได้รับเกียรติและมีคาราชธิดาของซาอูลก็ไม่มีบุตรจนถึงวันสิ้นชีพ
ผมได้ นำเสนออย่างนี้นะครับว่า เนื่องจากว่าเรามาตัดตอนในบทที่หกเนี่ย ตอนท้ายแล้ว แต่ในตอนต้นมันเป็นเรื่องอะไรในสองสมัยบทที่หก ข้อที่หนึ่งจนถึงข้อสิบห้าเนี่ย มันเป็นเรื่องว่าดาวิดอัญเชิญหีบ พันธสัญญา ในหีบนั้นก็เป็น โถมานา ไม้เท้าของอาโรน แล้วก็มีแผ่นของ พระบัญญัติสิบประการอยู่ในนั้นเนี่ย เมื่อปิดหีบแล้ว บนหีบเนี่ยเหมือนอย่างกับที่นั่งเลยที่มี ทูตสวรรค์สององค์ที่เรียกว่าเครูบเนี่ย นั่งปกปีกกัน คราวนี้ ตามไปมาหีบนั้น เลยถูกเรียกว่าพระที่นั่งกรุณา เหมือนอย่างเป็นที่ประทับของพระเยวา ที่ ประทับอยู่บนนั้น บางทีท่านผู้ชมอาจจะแปลกใจว่าผมพูดว่าพระเยวาไม่ใช่ พระเยโฮวาหรือพระยาเว ถ้าพูดกันตามตรงนะครับถ้าอ่านตามภาษาฮีบรูจะพูดว่าพระเยวา นี่คนกลัว ไม่ทราบอีท่าไหนก็เลยไปเติมตัวหอหีบกลันเปลี่ยนกลันเป็นสระโอก็เป็นพระเยโฮวา อันนี้ ไม่ทราบอีท่าไหนคนยิวเขาก็ยังกลัวอยู่ที่จะพูดพระเจ้าชื่อของพระองค์ตรงๆก็เลยเปลี่ยนเป็นยาเว แต่แท้จริงเนี่ยอ่านว่าเยวาเลยครับ พระเจ้าองค์นี้เป็นพระเจ้าที่ จะให้ กับผู้คนที่มาแสวงหาพระองค์ซึ่งสันติสุขและชีวิตนิรันดร์ คราวนี้เมื่อดาวิดได้ประสบการณ์กับ พระเจ้าองค์ยิ่งใหญ่แห่งพระพรเนี่ย เขาก็ รู้สึกแปลกใจว่าเอ๊ะ ตัวของเขาเองเนี่ยอยู่ในวัง นะอยู่ในบ้านและตัวของพระเจ้าเนี่ยให้ไปอยู่ในเต็นท์ได้ยังไงเนี่ย ก็เลยไปให้มีคนเนี่ย เชิญมา นี่เกวียนมันสะดุดนายอุสซา ไปจับหีบนั้นก็ตายทันทีเลย นี่เป็นปัญหาสิ่งนี้ที่พระคัมภีร์ไทยไม่เคยเข้าใจ ว่าคำว่าศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มันถึงตายนะครับ นั้น Holy Spirit ต้องแปลว่าพระวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ หรือว่า Holy Place ต้องแปลว่าสถานศักดิ์สิทธิ์ Holy of Holies ต้องแปลว่า อภิศักดิ์สิทธิสถาน เมื่อเราไม่ให้ความ เฉียบขาดความ มีพลังอำนาจ จึงทำให้เราไม่ค่อยรู้สึกกลัวพระเจ้าพอกับผีเนี่ยกลัวเหลือเกิน นี่เป็นตัวอย่าง นั้นเมื่อดาวิดได้เห็นว่า อุซาห์ตายเนี่ยเขาไม่กล้าที่จะนำหีบนั้น กลับมานะครับก็เลยเอาไปฝากไว้ ที่บ้านของโอเบดเอโดม ต่อมาสามเดือนมีคนมารายงานโอ้โหพระเจ้าอวยพรเขาใหญ่เลย ดาวิดบอกไอ้ยา แย่เลยเว้ยเราขาดพระพร ก็เลย เอา พูดง่ายๆว่า ผู้คนไปครั้งหนึ่งนะต้องทำให้มันถูกต้องเลย นะเดิน ประมาณสัก ห้าหกเจ็ดเก้าก็ต้องถวายวัวตัวหนึ่งอย่างนั้นนะ แล้วก็อยากจะทำให้ดีที่สุดเพื่อ หีบพระที่นั่งกรุณาเนี่ยจะมาอยู่ใกล้ๆกับตัวของดาวิดในกรุงเยรูซาเล็ม คราวนี้เนื่องจากว่าครั้งที่แล้วเนี่ย ไอ้อำนาจของ holiness ของพระเจ้าความศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าพุ่งออกมา ดาวิดก็เลยบอกทำเล่นไม่ได้นะ เขาก็ เขาไม่ได้เป็นปุโรหิตแต่แปลกมากเขาเอาเอาเอโฟดมาใส่ แล้วเขาก็ เต้นโลดเขาก็เหมือนอย่างเวลาที่ท่านผู้ชมเห็นคนไทย มีการแห่ขันหมากว่ามาละโวยมาละว่าประกาศการมานั่นเอง ร้องหลับทำเพลงเต็มกำลังเลยแสดงความชื่นชมยินดีและประกาศการมาของหีบพระที่นั่งกรุณาเนี่ย ผลปรากฏว่า ภรรยาของดาวิดชื่อนางมีคาล มีคาลนี่ก็เป็นลูกสาวของกษัตริย์ซาอูลเจ้านายเก่าของดาวิด เห็นดาวิดเฮ้ยเปื้องผ้าเสื้อแสงไม่ใส่เนี่ย ก็เลยเย้ยดาวิดบอกโอ้ยวันนี้กษัตริย์ของอิสราเอลเนี่ย สง่าภาคภูมิใจนักนะ เปื้องผ้าผ่อน ต่อหน้าทาสหญิง ไร้ยางอายสิ้นดีเลย โอ้ พูดอย่างนี้นี่ วันนี้เราต้องได้ บทเรียนจากมีคาลภรรยาของดาวิดนะ ถ้าเราเป็นภรรยาอย่าฉีกหน้าสามี ด้วยคำพูดเยาะเย้ย เย้ยหยันตำหนิติเตียน ไม่ได้เกรงใจไม่ได้ยำเกรงสามีซึ่งเวลานี้ดาวิดเป็นกษัตริย์นะ รู้ไหมครับท่านผู้ชมดาวิดตอบ ภรรยามีคาล ตอบว่ายังไง อ้าว ก็พระเยวาเลือกฉันตระกูลของฉันเนี่ย เป็นผู้ปกครองประเทศอิสราเอลเนี่ย และปกครองประชาชนของพระองค์ แทนที่จะเรียก พ่อเธอตัวเธอ ดังนั้นไม่เป็นไรหรอก เธอบอกว่าฉันไร้เกียรติ ไม่มีค่าคู่ควร ในสายตา ของเธอหรือของใครก็ตาม แต่ขอบอกให้นะว่า ทาสหญิงทั้งหลายที่เธอบอกว่าเขา ดูถูกดูหมิ่นฉันนะ เขาก็ยังนิยมฉันเลยเขาก็ยังให้เกียรติฉันเลย โหเจ็บปวดไหมครับท่านผู้ชม เมื่อดาวิดตอบกลับมาอย่างนี้เนี่ย และพระคัมภีร์ได้บันทึกอย่างนี้บอกว่า ตั้งแต่วันนั้น ดาวิดไม่เคย มีความสัมพันธ์กับมีคาลภรรยาคนนี้อีกเลย จะพูดเป็นภาษาว่ายูฟิมิซึมเนี่ยให้มันสุภาพ มีคำไม่เคยมีลูกกับดาวิดเอางี้ละกัน วันนี้เราได้รับบทเรียนอย่างหนึ่งว่า ถ้าเราเป็นสามีภรรยากัน พระคัมภีร์เนี่ยสั่งฝ่ายภรรยาอยู่ สองข้อนะต้อง อะไรนะเขาเรียกว่า ให้ respect ให้รู้จักให้เกียรติ ต้องรู้จัก submit ยอมฟัง submit respect นี่เป็นหน้าที่ของภรรยา แต่หน้าที่ของสามีเนี่ย จะต้องเป็นคนที่ทำไม be head เป็นศีรษะ แล้วก็ love his wife ต้องรัก ต้องเลี้ยงดูทนุถนอมและอยู่ด้วยกัน แต่เมื่อ ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนี่ย ขาดความเข้าใจ หรือเข้าใจแต่จงใจที่จะทำเหมือนอย่างมีเขาเนี่ยเพราะคิดว่าตัวเองเป็นลูกกษัตริย์มาก่อน แล้วดาวิดเนี่ย เป็นใครฮะ ทหารของพ่อคนนั้นเองเด็กเลี้ยงแกะคนนั้นเอง ก็จะข่มอยู่ตลอดเวลา นี่แสดงว่าจมไม่ลง เป็นคนที่ไม่รู้กาลเทศะ ไม่รู้อะไรควรและไม่ควรชีวิตของเขาจึงต้องรับ สิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาเยาะเย้ยตลอดชีวิตเลย แหม นี่เป็นบทเรียนล้ำค่าสำหรับ ในพระคัมภีร์หนังสือสองซามูเอลบทที่หก ตอนท้ายของบทนี้ อย่างไรก็ตามถ้าวันนี้ พระวิญญาณ ทำงานในจิตใจของเรา โดยเฉพาะท่านที่เป็นสามีภรรยา ให้คิดถึงดีๆว่าเรื่องของดาวิดกับภรรยาคนที่ชื่อว่ามีคาลเนี่ยเป็นยังไง เราจะได้ไม่ต้องทำผิด ซ้ำสองไม่ต้องทำไมอ่ะมาเจ็บปวดไม่ต้องมาเสียใจแต่เรื่องชีวิตสมรส แต่เรื่องชีวิตส่วนตัว ที่ถูกทำลายลงเพราะการดูถูกดูหมิ่นกัน วันนี้ ขอพระเป็นเจ้าจะดลใจให้ท่านผู้ฟังมีใจถ่อมลง การที่เป็นคนเย่อหยิ่งไม่ดีเลยเหมือนอย่างมีเขา แต่พระเจ้ากลับยกย่องดาวิดเพราะอะไรเขาเป็นคนถ่อมใจ เขาเป็นคนที่ รับรู้พระองค์ในทุกทาง พระองค์จึงเรียกเขาว่า the man after my own heart คนที่อยู่ในดวงใจฉันเสมอคนที่ฟังฉันอยู่เสมอ ให้เราคิดถึงเรื่องนี้ดีไหมครับเราอธิษฐานด้วยกันนะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพระองค์อธิษฐานให้ ทุกท่านผู้ชมทางบ้านที่ ได้ชมรายการนี้ ได้ยินได้ฟังได้รู้ถึงพระคำในสองสมัยบทที่หกตอนท้ายนี้ ที่จะได้รับรู้ว่าพระองค์ เป็นพระเจ้าที่เปี่ยมล้น ด้วยคุณธรรม พระองค์รักคนที่ถ่อมจิตถ่อมใจ แต่พระองค์เหยียดคนที่โอหังจองหองลงมา ขอพระองค์เจ้าจะเมตตาให้กับทั้งหลายได้รับรู้และเป็นคนที่ ถ่อม เดินเดินไปกับพระองค์ ด้วยใจที่ ยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางเหมือนอย่าง กษัตริย์ดาวิดผู้ที่เป็น ที่โปรดปรานของพระองค์ จึงได้ขอพรนี้ในพระนามพระเยซูเจ้า อาเมนอาเมนแล้วเจอกันใหม่ครับ